มันเอาอีหยังมาแพงวะ หนังจระเข้กับบ่ต่างกับหนังกระป๋อมบ้านเฮา แพงหมองใดเนี่ย
สะดุดสะดุดสะดุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณ ลาบมาทำไมเนี่ยสกปรก
คุณวินคะ หนังกระเป๋าพี่เนี่ยสะอาดกว่าหนังหน้าคุณวินเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ
โอ้โหป่าอย่างนี้สะอาดจริงนี่ไหมเนี่ยฮะ
อย่านะคะนี่ถ้าเกิดพังขึ้นมาเนี่ยชดใช้เต็มจำนวนนะคะใบเนี้ย200,000ฮะกำไรบริษัทปีละ20 บาทเนี่ยคุณวินต้องทำงานเป็นหมื่นปีเชียวนะคะถึงจะชดใช้ได้อะ
โอ้โหพูดแล้วขึ้นเลยพูดแล้วขึ้นเลยฮะ
เดี๋ยววินใจเย็น พี่พลา ผมนี่ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าคนอย่างพี่เนี่ยจะซื้อของแบรนด์เนมแพงๆแบบนี้มาใช้ ปกตินี่พี่งกจะตายถูกไหม
แมน
แล้วพี่ทำแบบนี้เพื่ออะไร
โอ้ยก็พอลล่าบอกไปแล้วไงคะว่าพอลล่าเนี่ยอยากจะอัปเกรดตัวเองแต่งตัวดีๆเวลาไปเจอลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะได้แบบมีความเชื่อถืออ่ะ จากที่สวยอยู่แล้วก็จะได้สวยแบบเลอค่า
โอ้
ถ้านึกไม่ออกนะคะว่าสวยแบบเลอค่ายังไงเดี๋ยวทำให้ดู สวย เลอค่า
โอ้ยมันคนละเลอ
โอ้ยคุณเอิร์ธอย่านะคะเดี๋ยวฝุ่นโดน
โอ้ เวอร์โพด
หน่อยนึงมันสิเป็นอีหยัง
ไม่เวอร์นะคะฝุ่นนิดฝุ่นหน่อยก็ไม่ได้รุ่นนี้ Limited Edition นะคะมีจำนวนจำกัดหาซื้อไม่ได้อีกแล้ว นี่ไม่แน่นะคะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยราคาอาจจะขึ้นจาก 200,000 อาจจะกลายเป็น 300,000 ก็ได้
ผมให้ 400,000 เลย แสนเบื่อแสนหงุดหงิดแสนโหนหวยจะเอาไปทิ้งที่คลองแสนแสบแล้วเนี่ยมาดิ
โอ้ตายแล้วลูกขา แสนรักของแม่ไม่ฟังนะคะปิดหูปิดหู
โอ้ย
โอ้
โคตรจะหมั่นไส้ บอกเลย
ไม่ต้องพูดเลย
พี่พละ พี่พละ
คะ
ผมจะออกไปห้างนะจะติดรถไปปะจะไปตลาดไหมเหรอ
ไปค่ะ
ส่งแค่ไปรถเมล์นะไม่ส่งตลาด
ได้
เร็วเร็วเร็ว อ่ะแล้วกระเป๋านี่จะเอาไปเหรอตลาดเนี่ยฮะคนก็เยอะแยะเดี๋ยวก็เป็นรอยหรอก
ก็จริงของน้องซันงั้นเดี๋ยวพี่เอาไว้ในรถ ไป ไม่ได้ เกิดมีโจรมาทุบกระจกแล้วเอากระเป๋าไปเฮ้ย งั้นเอาไว้บ้าน เฮ้ยคุณวินต้องมาเล่นพี่เลนกับกระเป๋าพี่แน่เลยอะ ซ่อนค่ะซ่อนไว้ซ่อนไว้
จะทำอะไรก็ทำเร็วๆไป เลย
อยู่นี่ก่อนนะลูก
เร็ว
อยู่คนเดียวดูแลตัวเองด้วยนะเดี๋ยวแม่รีบกลับมานะ น้องซันรอด้วย
เร็ว
แอบซ่อนไว้ซะด้วย ไม่ได้แอมใครดอก ดูดิ จะหวงอะไรนักหนา 200,000นะนี่
เฮ้ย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 บักวินบักวินบักวิน
อะไร
นี่ยัง
ฮะ
อย่าเป็นยุงของเอื้อยเขาเอาว่างไว้ เออ
เอิร์ธ โชดราชัยมีกระเป๋าใหม่ว่ะ
เฮ้ย บักวินออกมาเลยมือโชดล่าเช่นมันแข็งเข้าใจบอเดี๋ยวเป็นห้อยออกมาไปเลี่ยงนะ
ฮะ เออออกก็ได้อ่ะนี่
ฮะ
อ่ะเอิร์ธรับ
หาขู่ว่ามึงเอ้ย
เอ้ย
อุ้ยบักวินช่วยแล้วเป็นห้อยบอ
ไม่ได้เป็น
โอ้ยบักผีปอบนี่ไหม
ก็แกโยนไม้ขนไก่มาทำไมล่ะ
เอากระเจ้ากวนคอยก่อน เอาไปเก็บเลยบักวินใส่ถุงดีๆเลย
เออหูแล้ว
เดี๋ยวนี้เลย
เว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังข่อยบ่เป็นหยัง
ไม่ได้ห่วงเจ้าห่วงกระเป๋า
เอ้ากระเป๋าเป็นหยังบ่ เป็นร้อยบ่
บ่หลอดแล้ว
เฮ้ย เชี่ย
หายแล้วพวกเรา
แล้วพวกเรา
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ